One to the kidney, two to the dome. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a roadie for the brunch and a paddock for the show. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a big new body and a whip it like a pro. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a great main chick and a real bad hoe. That's left, right, left, right, left, right, go.
Eu não nasci pra trabalhar como C L T. Eu não nasci pra trabalhar como C L T.
ตอนนี้ก็ยังไม่มีใคร กลางคืนมันเหงาจนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอเธอมาอ้อนคืนนี้
ไม่นอนด้วยกัน
ด้วยกัน กลางคืนมันเหงาจนเช้าก็ยังไม่นอนจะ
นอนไหม
รอเธอมาอ้อนคืนนี้นอนด้วยกัน
แต่ทำได้แค่มองไม่ยอมทำอะไรสักที
รักนะ เอาหน้าเอาหน้าฉันหยอกเล่นนะ แต่ดีที่สุดแล้ววันนี้
เต้ย
ว่าอยากจะอยู่ด้วยกันแค่สองคนนี่ ไม่อยากใช้เวลากับนาย
จะต้องทำยังไงช่วยบอกฉัน
คิดถึงเต้ยครับคิดถึงเต้ยไอ้เหี้ยเต้ยอยู่ไหนครับไอ้เหี้ยเต้ยอยู่ไหนครับ ไอ้เต้ยนี่ห้องกู
ห้องนายก็เหมือนห้องฉันแหละ
นอนไปเลย
ได้ยินเสียงหวายหวายที่ไหนวะ ว่าไง
มองหน้ากูสัตว์มองหน้ากู
ที่ใครจะคว้าไป
บอกทนอีกที นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อมึงสิให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว
มารับเปล่าเต้ยไม่ใช่เต้ย
อาจจะ
เต้ยเหรอ
เต้ยอาจจะเต้ยมาช่วยเรานะเว้ยถ้าอย่างนั้น
ผมแชร์มั่วๆอ่ะไม่คุยแล้วผมอ่ะเหรอ
แต่มันมีไม่
เฮ้ย
ไหวเปลี่ยนห้องกลางบอกลาหวายแล้วนะ
ฮิวแบบนี้มันไม่ไหวหรอกนะเราสู้มันไม่ได้เลยอะไม่ว่าไหวอะไม่รู้มันจะไหวหรือเปล่าเอาไงดีอะโอ้ยไม่ดีเอาไงดีเอาไงดีช่วยฉันหน่อยได้ไหมต้องลองดูไงดีวะ จะลองอะไรสักอย่างละ มาลองดูกันว่าจะไหวไหม
แฟร์แฟร์หน้าดำแฟร์หัวแตก ถ้าสมองฝั่งเต้ยคุมหัวม่วงได้ล่ะครับ อ๋อเต้ยไม่มีสมอง
เฮ้ยพูดเหี้ยอะไรอ่ะ พูดเหี้ยอะไรวะโอ๊ยอุ๊ย
ก่อนเลย
ฉันไงฉันเป็นผู้ชาย
ถ้าเจออะไรเดี๋ยวเรารับนาย ไหวกับตัวเล็กนิดเดียว
ฉันจะเป็นกลุ่มแรก
นายอยู่ด้านหลัง
ฝ่ายนะ
ที่นี่ดูอ่อนแรง
เราไม่อยากให้ไหวเป็นไรอ่ะ ไม่อยากให้ไหวเป็นไรอ่ะ
ไหวเป็นไงบ้าง อย่าลืมพักหน่อย
น่าสนใจล้างแผลไหม
ไหวนายโอเคใช่ไหม ไหว นายก็อย่ามัวแต่รักษาคนอื่นนะดูแลตัวเองด้วย โอเคไหม อืมเป็นห่วงเหมือนกันนะฉันอาจจะไม่เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกนายหรอกแต่ เป็นห่วงอยู่ตรงนี้นะ อืมฉันก็เป็นเพื่อนนายคนหนึ่งมีอะไรบอกได้
L R R I O O L R I I E R O A L O I
เป็นไรเพื่อน เป็นไร เป็นไรพวกมาเลยด้วย
ไม่ฉันต้องไปไหน
ขอวอนให้เธอคืนกลับมา ให้เธอคนเดิมคืนกลับมา ขอแค่ได้เจอแต่คงทำได้เพียงแอบฟังเสียงของเธอในใจ และยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยเลือนลบเธอ
ได้เลยเราจะมาเยี่ยม
สงกรานต์นี่ต้องกลับมานะ
โอ้ยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามไร
มึงว่าไออุ่นปลอดภัยป่าว
ทิ้นกอด ยามรักจำจะจร จากกันไป
Under the bright but faint lights, you set my heart on fire. Where are you now? Where are you now?
Where are you now?
I จะปิดไลฟ์ตรงนี้เลยแล้วกันนะ I จะปิดไลฟ์ตรงนี้เลยแล้วกันนะ You guys have to fun about the Indian man นะ If you going to sleep now, you don't sleep well because you will find my face at this at your in your dream นะ You will find my face in your dream and talking about the Indian นะ Indian accent นะ
เชียเชียน่าจะอยู่ที่นี่เลย
Nova System
อะไร
Nova System จะตามไปหลอกหลอนทุกคนในความฝันด้วย
See you later, see you later. Thank you for everyone for today. About my mistake, just uh it's your fault, it's all your fault, it's not mine anyway. It's all your fault.
ของโนวาคือความผิดของทุกคน
หนุ่ม แอล เอ
My fault is your fault.
คือเวฟแบบสวดใครแอบฟังขอให้ไม่มีแฟนอะชอบใครเขาก็ไม่เอา ใครที่แอบฟังอะขอให้โสดไปตลอดชีวิตเลย ชีวิตนี้ขอให้ความรักไม่ตกถึงตัวเลยอะถ้าเกิดว่าชอบใครก็ขอให้โดนแย่ง ขอให้แฟนในอาร์ไม่เอา ขอให้แฟน ขอให้อาร์ไปรักเดียวเอ้ยขอให้มานีมารักกับเบฟทิ้งพัดขอให้หวายไปชอบชอน ไม่ชอบไว้
มึง ถ้ากูตายไปเป็นผีอะมึงจะกลัวกูปะ
มึงจะเป็นผีตัวเดียวบนโลกนี้ ที่กูจะไม่กลัว
ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเรานั้น
โอ้เธอคงรู้ข่าวเต้ยแล้วสินะ ฉันจะถามว่าเธอจะไปงานศพเขาไหม
เธอย้ำตลอดมา ให้คอยเก็บรักษาเรื่อง
ฉันไม่ว่างแล้วสิ
โอ้ยกลัวก็บอก
เราต้องร่ำลา
ไอ้เต้ยนี่ห้องกู ไม่ใช่เต้ย เต้ยเหรอ
อาจจะเต้ยมาช่วยเรานะเว้ย ถ้าอย่างนั้นน่ะ
ผมแซมมั่ว
ฮะ เฮ้ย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 
เฮ้ยช่วงนี้มาเมาหน่อยได้เป็นหลายขวด ขี่รถแล้วยางเย็นในสายตัวเรียกผมว่า เจ เค แต่ผมไม่ใช่สายป่วนเพลงดังโดนแม่ตีเพลงนี้กูยังไม่หายปวดตัวใจดีแต่ว่าพี่เดินงานวายแย่ซื้อชายชายก็มาใส่แก้วสาบาน
ดูเธอเต้นหน้ารถแห่เธอเต้นโชว์คนแก่เธอเต้นโชว์เพื่อนหน้าเวที Bad shorty ช่วยดึงเธอลงมาเทแค่นี้พอ dance floor จะไม่ Oh my lady she move her body she move her body ออกได้เรื่องในยามราตรี Make me crazy please come dance with me อย่าให้รอ dance floor จะไม่
ซ้ายก็มีคนจอง ขวาก็จูงมือกัน ฉันก็ยังต้องว่างเปล่าเหมือนเดิม ร้างมันนานเกินไป คนนั้นจะเป็นใคร ฟ้าไม่มีเวลาตอบฉันเลย อยากจะขอเจอคนดีๆแค่สักคน บนถนนที่มันมีแต่ความเหงา โปรดสงสารหัวใจที่ทน ทนเหงาไม่ค่อยได้
สำหรับคนที่
มาไหมในห้องกู
ห้องไหนก็เหมือนห้องฉันแหละ
แค่ลืมตาก็ยากแล้วเธอรู้ไหม
จะไปงานศพเต้ยก่อน ค่อยกลับ
มองดวงดาวบนฟ้า
เฮ้ยมึงใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครไอ้เหี้ยโคตรหล่อเลย
ถือทำไม
ระเบิดหน้ามึงไง
นี่เล่าให้ฉันฟัง
ตรงเลยว่าเต้ยหล่อไหม
ไม่เท่ากูกับมึง
อืมพวกมันหล่อเลยนะ
แต่ไม่เท่ากู
ในวันที่เธอนั้นหายไป แต่ฉันว่าสักวันฉันจะหายดี ในวันที่เธอนั้นหายไป
And wish them a great time at tonight's prom dance.
I can be a prom king. Won't you be my prom queen? I can be a prom king.
แบบที่เธอเป็นน่ะดีที่สุดแล้ว เธอไม่ต้องน่ารักทุกวันแก่ใจนะ ที่เป็นเธอแบบนี้ก็รักจะตายแล้วเราเข้าใจฉัน
Versão brasileira Arcanjo Relíquia, copia não, comédia. Eita!
เฮ้ย จีบกันมะเนี่ย ตลกตลกไอสัตว์กูเลงมานานแล้วมึงมาจากไหนมึงมาจากไหนทะลึ่งทะลึ่งก็ทิมให้แล้วก็ตำหน้าเบี้ยวเลยสัตว์
แล้วคิดยังไงถึงไปขอนอนห้องเขาอะ
ก็แอร์แอร์เสียครับตอนนั้น จริงๆไม่ได้แอร์เสียแล้วคืออยากไปนอนเฉย
แค่นั้นแหละ ก็ไม่ได้นอนเฉยๆหรอกเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรหล่อเลย
หล่อค่ะ หล่อค่ะ หล่อมาก
อ้าว game mode หนึ่งอ้าวไม่ใช่
อะไร เอาเฮ้ยไม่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 ไหวของเต้ย
ถ้ากูเจอหิมะกูบอกรักเต้ยเลย
ว่าหายไปแล้ว
อ้าวมา
ไหวพูดไหวไหวพูดอะไรหรอ รักไหนวะ
รักเต้ย
เรามาถ่ายรูปเรา
รักเต้ยเหมือนกันครับรักเขาไหมรักเขาไหม
รักไหว
เธอว่าไง เสือสิงกระทิงทั้งนั้นเขาว่าอันตราย แล้วจะมีแฟนทำไมให้ชีวิตวุ่นวาย
พุทโธพุทธังอากันจริงอากันจังทำเป็นพูดดีผู้หญิงโสดไม่ว่าที่ไหนไหนไม่รู้จะโทษใครอ้างแบบนี้ทุกทีผู้ชายเราไม่ได้เลวไปสมดไอ้ที่ดีหมดจดนั้นก็ยังพอมีแต่ที่เธอยังโสดอยู่เสมอคงเป็นเพราะว่าเธอไม่มีคนจีบอะเด
ไม่ไหว
ได้จุบกูจุบกูได้จุบกูมึงมาจุบกูนี่ มึงจุบกูมึงต้องจุบกู
ชอบเพลงหรือชอบคนร้อง
ผมย้อนดูก่อนนะครับเพิ่งรักเต้ยนะคะแต่รักหวายมากกว่า
เอาเฮ้ย ไม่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 หวายของเต้ยครับ เออ
กลับเช้ากลับเย็นกลับเช้ากลับเย็น
ใจเย็นนะทุกคน
หล่อกว่ากูอีกไอ้เหี้ย
หล่อมาก
โอ๊ยไอ้สัตว์โอมโมชอน
Only bitch I'm in a competition with is me. Hoes taking shots, so I came out with a drink. sixteen.
ติดอยู่ในช่วง เวลา จะนานจะช้ายังยืน ที่เก่า คมตาสักเท่าไร ไม่ลืมภาพเรา ยิ่งทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเธอคงไม่คิดจะกลับมา
ไอ้เต้ยนี่ห้องกู
เอาหน้าเอาหน้าฉันหยอกเล่นนะ แต่ดีที่สุดแล้ววันนี้
เต้ย
ว่าอยากจะอยู่ด้วยกันแค่สองคนซะอีก ฉันอยากใช้เวลากับนายอะ